สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Honda Civic นะคะ เข้ามาเปลี่ยนยางเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Honda Civic นะคะ เป็นยางโตโยไทรุ่น ซี อาร์ วัน ไซส์ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ทางร้านมีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้านะคะสำหรับยางโตโยไท สำหรับ Honda Civic ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยางโตโยไทรุ่น ซี อาร์ วัน ไซส์ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีรับประกันบาดบวมแตกให้ลูกค้าภายใน หกสิบ วัน แล้วก็มีบริการหลังการขายนะคะสำหรับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดลูกค้าท่านอื่นสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือทางแฟนเพจได้เลยค่ะคลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Honda Civic มาก ๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ